สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้จะพามา ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam Kapi Tanner วันนี้จะพามาชมมะม่วงนะคะ ก่อนจะไปถึงมะม่วงชมดอกไม้ก่อนเนาะ ดอกไม้ก่อน เอา เราก็มีดอกโป๊ยเซียนกำลังงามเลย มาฝึกหัดไลฟ์สดนะคะเพื่อนๆ ฝึกหัดไลฟ์สด ฝึกไลฟ์นะคะ ฝึกไลฟ์ แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่ง แล้วจะหนวกหูนิดนึงนะคะ คนกำลังสีข้าวค่ะ คนกำลังสีข้าวนะคะ มาแล้วมาแล้ว ใครว่างเชิญเข้ามานะคะ ไลฟ์สด พาชมมะม่วงค่ะ ระหว่างที่จะถึงมะม่วง เราก็ดูอย่างอื่นไปนิดนึง มัวแต่เตรียมตัวค่ะเพื่อนๆ จะพาชมมะม่วง มะม่วงในสวนเราว่ามีเท่าไหร่นะคะ เดินไวนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ใครอยากเห็นมะม่วงสวนเรามาชมนะคะ เราหัดไลฟ์สดนะคะ แนวตั้ง หัดไลฟ์สด หัดไลฟ์สดแนวตั้ง ชมมะม่วงเราว่ามีเท่าไหร่ นี่ค่ะมะม่วง ใครอยากชมมะม่วงเราเชิญนะคะ อันนี้มะม่วง เขียวเสวย ต้นนี้เขียวเสวยนะคะเพื่อนๆจ๋า เขียวเสวยเนี่ยดกดก ต้นเล็กๆแต่ดกมากนะคะ ถึงจะต้องเอาไม้มาค้ำเลย ขอบคุณ3 ล้านดวงใจนะคะ ชมมะม่วงกันค่ะ นี่มะม่วงเราดกมากเลย ต้นเล็กนิดเดียว ต่อกันไปเลยนะคะ ฝั่งทางนู้นนู่น เราก็จะมีสวนกว้างใหญ่พอสมควร หมาเรา2ตัว นี่ค่ะมะม่วง เพื่อนๆไม่ได้เห็นนะคะ แต่เห็นตอนที่เราทำวิดีโอนะคะ มะม่วงเรามันน้ำดอกไม้เบอร์5อันนี้ก็เขียวเสวยนะคะเพื่อนๆ เขียวเสวย กำลังโดนน้ำฝน2วันค่ะ ก็กำลังโตเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็ดกพอสมควรอยู่ค่ะ อันนี้น้ำดอกไม้ มาอยู่ในร่มเนี่ยเขายังชั่ว น้ำดอกไม้เราก็ห่อไว้ค่ะพอโตหน่อยเราก็ค่อยๆห่อเพราะว่า ต้น <laughs> กระรอกมันมาแย่งกินหมดค่ะ ดิบๆมันก็กินนะคะ นี่ อันนี้อกร่องอกร่องนะคะเพื่อนๆจ๋าอกร่อง มันแล้งค่ะก็เลยพยายามลดน้ำมัน เพื่อที่มันจะมีไว้ให้เรากินนะคะเพื่อนๆขอบคุณ4 ล้านดวงใจนะคะ เราจะไลฟ์ไม่นานค่ะหัดไลฟ์ครั้งแรกนะคะ หัดไลฟ์ เราตั้งแต่ทำ YouTube มาก็รู้สึกจะไลฟ์แค่3 ครั้ง แต่ไลฟ์แนวขวางนะคะไม่ได้ ไลฟ์แนวตรงอย่างวันนี้นะคะ เป็นไงคะมะม่วงเรา ใครอยากจะ มาเอาไปกินน้ำปลาหวานมาเอาได้นะคะ พิกัดอยู่ที่ โคราชค่ะนครราชสีมานะคะ อันนี้น้ำดอกไม้ค่ะ ต้นนี้ต้นเก่าแก่หน่อยเพราะว่าปลูกตั้งแต่ แรกๆเลย แต่ก็มีลูกค่ะมีลูกให้ได้ กินกันค่ะ ดูลูกมันนะคะ นี่ ก็ใหญ่พอสมควรนะคะเพื่อนๆจ๋า ชมมะม่วงกันค่ะชมมะม่วง ขอบคุณนะคะ6 ล้านดวงใจขอบคุณมากค่ะ เพื่อนๆดูสิคะนี่ ถ้าภาษาโคราชบอกว่าดูทั่วดูทั่ว มันอยู่ติดดินเลยค่ะเพื่อนๆมันกิ่งมันถึงดินเลย ต้นนี้คือต้นเก่าแก่ที่สุดนะคะเพื่อนๆจ๋า พาชมสวนมะม่วงค่ะ แอบอยู่ใต้ต้น ใครอยากชิมมะม่วงมาเลยค่ะนี่อันนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ไม่ใช่น้ำดอกไม้ค่ะเพื่อนๆ ต้นนี้ไม่ใช่น้ำดอกไม้ รู้สึกจะเป็น ทองปลายแขน เนาะ ถ้าจำไม่ผิด คือต้นไม้ไอ้มะม่วงโบราณไม่ใช่ต้นไม้โบราณ มะม่วง พันธุ์โบราณว่างั้นเถอะ สะออนไหมคะสะออนไหม เพื่อนๆใครเห็นอยากชมมะม่วง อยากกินมะม่วงอยากกินมะม่วงน้ำปลาหวานมานะคะ มานะคะ ขอบคุณ4 ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไลฟ์ครั้งแรกนะคะ มาให้กำลังใจกันด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า ให้กำลังใจ Madam Kapi Tanner มาให้กำลังใจป้ากะปิเนี่ยดกมากเลยเพื่อนๆเนี่ย ยังจะยื่นออกไปข้างนอก ดกค่ะดก แม่ที่สำคัญ เพื่อนๆเห็นไหมคะ มดแดงก็มีด้วยมดแดง มดแดง ใครผ่านไปผ่านมาเชิญนะคะเชิญชมมะม่วงด้วยกันค่ะ มะม่วงทองใบแขนเคยเห็นไหมคะ เรามีอกล่องน้ำดอกไม้แล้วก็ทองปลายแขนนะคะ ที่จริงเรามีไอ้มะม่วงแรดอีกนะคะแต่มะม่วงแรดไม่ติดปีนี้ไม่ติดเลย โอ้โหนุ่น หลังมดแดงก็มีค่ะหลังมดแดงก็มีสะออนไหมเพื่อนๆจ้ะ ดูพวงนี้สิ ร่วงก็มีค่ะร่วงก็มี เนี่ยดูสิย้อยเลยย้อยถึงข้างล่างเลยค่ะ ย้อยถึงข้างล่างเลย มะม่วงของเรานะคะมะม่วง ส่องมะม่วงกันค่ะวันนี้ ต้นใหญ่พอได้เป็นร่มเงาค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณ6 ล้านดวงใจค่ะขอบคุณน้องแพนนะคะ ป้าจะไปซื้ออินเทอร์เน็ตใหม่อยู่อันนี้มันทำไมไม่ค่อย มาส่องนี่มะม่วงหลัง ขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกคนมากนะคะ แดดร้อนค่ะแดดร้อน <laughs> แดดร้อนมากตอนนี้ ใครเข้ามาช้าเดี๋ยววันหลังจะทำให้ชมใหม่นะคะ ใครเข้ามาช้า ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ อินเทอร์เน็ตไม่